ตอนนี้นะเราอยู่บนถนนบรมราชชนนีนะฮะที่มุ่งหน้าไปสู่จังหวัดนครปฐมนะแล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตรงพุทธมณฑลสาย 4 ศาลายานะฮะ เนี่ยซ้ายมือจะเป็นพุทธมณฑลสาย 4 ศาลายา แล้วก็คลิปนี้นะคะเราจะพาไปดูทางลอดกลับรถนะคะก็คืออุโมงค์กลับรถ เส้นบรมราชชนนีเพื่อไปยังเซ็นทรัลศาลายานะคะที่เขาสร้างเสร็จไปเมื่อปลายปีที่แล้วแล้วก็เปิดใช้แล้วนะคะซึ่งก็มีบางคนยังไม่รู้นะว่าอุโมงค์ตรงนี้จุดสังเกตก่อนที่จะถึงอุโมงค์นั้นนะอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาไปดูนะ
And twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give
จากพุทธมณฑลสาย 4นะฮะแล้วก็มุ่งหน้าสู่พุทธมณฑลสาย 5 ซึ่งผ่านมาเมื่อกี้นี้นะแล้วก็ตรงซ้ายมือจะเป็นโลตัสศาลายานะฮะ ก็ไปอีกไม่กี่กิโลนะก็จะถึงอุโมงค์ลอดไปยังเซ็นทรัลศาลายานะฮะ สะพานกลับรถ สถานีขนส่งสินค้า เข้าซ้ายนะ ถ้าตรงไปก็เป็นนครปฐม ขวามือเป็นโฮมโปร แล้วก็ขวามือจะเป็นเซ็นทรัลศาลายานะ ทางออกกลับรถนะอาจจะเห็นทางออกกลับรถ ที่เป็น ป้ายเขาชี้บอกนะฮะก็จะอยู่ตรงข้ามกับ ไทยวัสดุนะฮะ ก็จะมีป้ายเขียนไว้วัดไร่ขิงซ้ายนครชัยศรีขวานครปฐมต งค์นะฮะ วัดไร่ขิงก็ไปทางซ้ายนี้ได้นะฮะ เนี่ย ส่วนอันนี้จะเป็นทางลอดเป็นอุโมงค์นะฮะ ที่เขาเพิ่งสร้างเสร็จนะ เราพาดูนะ ความสูง 2.5 เมตร เนี่ยก็ถือว่าแบบ สะดวกมากๆนะสำหรับคนที่จะเข้ากรุงเทพนะฮะ ก็กลับรถตรงนี้ แล้วก็เข้ากรุงเทพนะฮะส่วนทางนี้ก็ไปก็จะเป็น นครชัยศรีนะฮะ ตรงนี้นะ อันนี้เราให้ดู บรรยากาศของอุโมงค์นะฮะเดี๋ยวเราจะ ลอดอุโมงค์กลับไปทางฝั่ง วัดไร่ขิงนะ มาให้ดูจุดสังเกตอุโมงค์ที่จะลอดกลับ รถไปยังฝั่งกรุงเทพแล้วก็กลับรถไปยังฝั่ง เส้นทางที่จะไปยังนครปฐมนะคะ อยู่ช่วงเลยไทยวัสดุ อยู่ตรงข้ามกับไทยวัสดุเลยนะถ้ามาจากกรุงเทพนะ อันนี้คือเราจะ วนกลับไปยัง เส้นนครปฐมนะเราก็เลี้ยวไปตามวงเวียน ความสูง 2.5 เมตรนะนี่ฮะ ก็เลี้ยว ไปตามวงเวียนที่ เมื่อกี้นี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่เราลอดมานะฮะ ด้านหลังเราก็กลับไปฝั่งกรุงเทพแล้วก็ด้านหน้าเราก็ไปยังฝั่งนครปฐมนะฮะ ก็ถือว่าสะดวกขึ้นเลยนะฮะ แต่เราจะเลี้ยววงเวียนอีกทีหนึ่งนะฮะเพราะว่า เราจะไปทางเส้น วัดไร่ขิงนะ เนี่ย แล้วก็ถ้าขวาสุดตรงนั้นก็จะไป ยังนครปฐมนะ ก็โอเคนะสำหรับ เส้นทางนะรีวิวให้ดูเส้นทางเป็นอุโมงค์ที่เขาเพิ่งสร้างเสร็จนะฮะก็ความสะดวกสบายก็คือเป็นอุโมงค์ใช้กับรถ ถ้ามาจากถนนบรมราชชนนีแล้วจะเดินทางมุ่งหน้าตรงสู่เส้นที่จะไปนครปฐมนะเลยอยู่ประมาณไทยวัสดุใกล้ๆเซ็นทรัลศาลายานะถ้าใครขับมาถึงตรงนี้แล้วอยากกลับรถเข้าฝั่งกรุงเทพนะฮะก็จะมี อุโมงค์ลอด กลับทางกรุงเทพได้นะฮะแล้วก็ ใครที่อยู่ทางฝั่งกรุงเทพที่จะวนกลับมายังฝั่งที่จะไปนครปฐมก็จะมีอุโมงค์นี้นะในการช่วยแล้วก็เส้นทางที่อยู่รอบๆอุโมงค์ก็ถ้ามาแบบเราเนี่ยก็จะกลับไปยังวัดไร่ขิงแล้วก็ถ้าไปอีกฝั่งนั้นก็จะไปยังนครชัยศรีได้นะฮะก็โอเคนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ